ดีค่ะ คุณอะไรเนาะมองบ่เห็นเด้อ
มากินข้าวกับสมรชาแนลเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อคุณบุญอะไรเนาะเนี่ย
แซ่บๆปลาเผานำกันเด้อจ้ายั่วๆปลาเผาแซ่บๆมากินนำกันเด้อจ้าสมรชาแนลจัดให้ค่ะ
คุณ มองเห็นหน่อย ขอบคุณนะคะ แชร์ให้ยายด้วยเด้อเพื่อนๆจะได้เห็น สิบสองนาทีแล้วมีคนอยู่ห้าคน ช่องยายมันเป็นช่องอนาถาอยู่แล้ว ไหลก็บ่มีคนเห็น เป็นตาเลือตนเนาะ ช่องผู้ติดตามเป็นแสนแต่คนดูคลิปไม่ถึงยี่สิบคน เข้ามาดูตอนนี้ก็ ไม่กี่คนเองขอบคุณทุกคนนะคะที่คอมเมนต์เข้ามา อืม แต่ได้เสียจังใดดอก เอฟซี เอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ กินอันนี้แก้ซ้ำไหมบ่มีคนเบิ่ง มันมีคนดูก็กินอันนี้แก้ซ้ำในแล้วกัน สวัสดีทุกคนค่ะ ไปใส่เบิดเนาะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มีหอดมาถึงสิบคน สวัสดีทุกคนค่ะ แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้ะ สวัสดี เอฟ ซี จ้ะ ผักเบิด กินแก้ช้ำใจ ไม่มีคนดู หมดอีหลีเหรอ เกลี่ยงได้เกลี่ยงดี กินแก้ช้ำใจ อืม เบิดแล้ว เกลี้ยงได้เกลี้ยงดี มันมีแห้งสิเว้า มันมีคนเบิ่งหลายกินขี้คร้านเว้า ไม่รู้ไปไหนหมดยายก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว จักสิว่าจังใดดอก อืม ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง มาแย่ง สิกินหัวปลาได้บัด จะกินหัวปลาจะกินตาปลา จะเอาเครื่องมันออก อืม เขาตำใส่ด้วยนั่น เขาตำสมุนไพรยัดใส่ท้องปลา เนี่ยเขาตำทุกอย่างแล้วก็ยัดเข้าไป ตำแล้วก็เข้าไปในท้องปลา ตำเครื่องเทศ แล้วก็ยัดเข้าไป ให้มันแซ่บให้มันนัว เครื่องเทศใส่เยอะมาก หอมออกมาพุ่นเครื่องเทศเป็นหลายคัก ตำเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในตัว ปลา หอมสมุนไพร เพิ่นตำตะไคร้ใส่น้ำ ทั้งตำทั้ง ยัดเข้าไปในท้องด้วย ตำด้วยยัดด้วย แซ่บขนาดเลย มันเป็นมัน อืม ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจคักเด้อ มันแห้ง ตา ยายจะกินตามันกับหัวมัน อืม ของแซ่บ ถ้ากิน ถ้า ถ้าไม่ใช่กินคนเดียวนะ ถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินคนเดียว ถ้ากินแบบหลายๆคนน่ะ ยายจะเอาหัวมันคนแรกเลย ถ้ากินหลายๆคนนะ ยายจะเอาหัวมัน ใครจะกินตรงไหนก็ช่าง อันนี้กินคนเดียวไม่มีใครแย่ง ถ้ากินหลายคนยายจะเด็ดเอาหัวมาก่อนนะ เพราะว่าหัวมันอร่อย มันมัน อืม แซ่บคัก ตามันยิ่งอร่อย อืม อืม ของแซ่บมันอยู่บนนี้เด้อ อืม แซ่บ มันแห้ง อืม กินแบบไม่เหลือซาก แซ่บอีหลีมันมัน หอมตะไคร้ที่เขาตำยัดใส่ด้วย เขาทำดีมากเลย ตำเครื่องใส่ข้างใน หอมมากๆเลย อืมแซ่บ โอ้ยแซ่บ สวัสดีทุกคนค่ะ แซ่บบอย เอฟซี ใครอร่อยยกมือขึ้น ผู้ใดแซ่บยกมือขึ้นเด้อ หอม หอมเครื่องเทศ สำหรับรายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนเบิ่งว่าพ่อ